Creeper โอ้นี่ไงกระดูกอ่ะ อุ้ย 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 อุ้ยอย่าลุมดิไม่ใช่ก็อย่าลุมดิ อย่าลุมดิครับก็อย่าลุมอุ้ย มันยิงอุ้ยจะตายวะ ตายวะผมจะตายวะทุกคนไปแล้ว เอาละครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม jame นะครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับก็ต้องขอขั้นแรกก็ต้องขออภัยในเสียงของผมนะครับที่มัน ไม่สบายนั่นเองนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้เราก็จะมาทำในสิ่งที่เรียกว่ากระเป๋านะครับเพราะว่าผมลง mod กระเป๋าไว้แล้ว นะแล้วเราก็จะมาทำกระเป๋ากันแล้วก็ เพื่อไปเก็บ เพื่อจะลงไปขุดหินครับผม เพื่อจะลงไปขุดหินนั่นเอง แล้วก็เอามาทำฟาร์ม monster กันนะครับเอาไว้เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เรามันทุกคน ก็ไม่พูดทำเพลงละไปเลย ก็เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ว่า กระเป๋าของเรามันต้องการอะไรบ้าง นี่ไงเป็น mod กระเป๋านะครับ ดูซิมันต้องการอะไรบ้างหนังสี่อันตอนนี้หนังเรามีแล้วนะครับก็อันนี้ก็มีแล้วส่วน sleeping bag นี่ ดูซิ sleeping bag อ๋อ ง่ายๆครับแล้วก็ ก็ใช้เป็นกระจกนะครับ กี่อันอะ หกอัน เจ็ดอันครับแล้วก็เหล็กสองอันอุ้ยของง่ายๆอ่ะ แล้วก็อุ้ยดูดิมันมีของยากด้วยนะ เฮ้ยกระเป๋าลายหมูอะผมคิดว่าผมอยากได้กระเป๋าลายหมูนะ ใช้เนื้อหมูเก้าอันแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับตอนนี้เราก็มาทำกระเป๋ากันก่อนเลย เอาเป็น sleeping bag ก่อนนะครับต้องเป็น เป็นสีอื่นได้ไหม อ่าขนแกะอยู่ไหน ขนแกะเราอยู่ไหน ตอนนี้หาขนแกะไม่เจอ ไม่มีครับ ผมก็ได้เตรียมบล็อกไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วก็อยากได้แบบ ส่วนหนึ่งไว้ เฮ้ย ทุกคนขนแกะผมไปไหนหมดวะ ผมคิดว่าผมมีอยู่นะ ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ขายอะไรก็ไม่รู้ ไหนดูซิ ดูซิมีของมั่งไหม อ่า เออ ไม่มีขนแกะเลยอะทุกคนผมว่าเราต้อง ต้องฟาร์ม ไปตัดขนแกะกัน แล้วที่ตัดขนแกะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอาจจะลงคลิปช้าเพราะว่าผมไม่สบายนั่นเอง นะครับนี่ไงที่ตัดขนแกะได้แล้วไปกันเลยได้ได้ได้ เก็บไม้ก่อน ก่อนขั้นแรกแล้วก็มาแปรรูป ผมคิดว่าอยากจะทำเป็น อาจแบบอาจจะทำเป็นไม้นะ อันนี้ก็พาย เอ้ย ไปไปตัดขนแกะกัน โอ้ยข้าวเราก็ยังไม่โตเลยอ่ะ มีวีดไหม มีอยู่ ไปเราก็ตัดขนแกะกันครับผม เฮ้ย ตัดไม่ได้อ่ะ ผมคิดว่าอนาคตเราจะต้องขยายฟาร์มแกะนะ เพราะว่าผมตัดยากมากเลย เราจะไม่ฆ่าตัวสีดำนะ เราจะฆ่าตัวนี้ นี้ เอาละ ตัดได้ละ นี่ ตัดไป ตัดไปหมดแล้วยัง โอเค พอตัดเสร็จปุ๊บเราก็ อ่า ให้อาหารกันครับ เฮ้ย อย่า อย่าขวางดิ ให้ ให้อาหาร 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 the sheep โอเค เขาก็จะได้ เอ อี พี มา เฮ้ยทุกคน ดีมาถึงมันก็ทักทายผมเลยอ่ะ แล้วมันก็ทำลายแปลงผักผมด้วย ไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นแครอท อ่ะ ถ้าทุกคนจำได้ว่าตรงนี้มันจะมี เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม มันเดินรอบๆผมเว้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ดูดิมันเดินไปมา ไม่เป็นไร เราอย่าไปสนใจมัน เราก็จะ เพื่อจะเอาหนังนะครับ ตอนนี้เหลือกี่ตัวละ เหลือสองตัว แล้วเราก็จะให้อาหารเขาสนใจครับ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาครบแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าเราทำ sleeping bag ได้ไหมอะ sleeping bag อะ หรือว่าต้องเป็นสีแดง โห ต้องเป็นสีแดงมาทุกคน สีแดง ผมจะไปหาสีแดงได้จากไหนวะ จาก redstone ปะ redstone ทำสีแดงได้ไหม อ่า แร่ แร่ สีแดง สีแดง ไม่ได้วะ อันนี้ก็คือ red dye ต้องใช้สีแดง แล้วเราจะทำสีแดงได้ไงวะ หาดอกไม้สีแดง ไป เราก็จะไปหาดอกไม้สีแดงกันนะครับทุกคน ไป เราจะไปหาดอกไม้สีแดงกัน อุ้ย แต่มืดอะ มันกระตุกกระตุกนะ ไปตอนมืดนี่แหละ เราไม่กลัวอะไรอยู่ละ อันนี้ดอกไม้สีเหลือง หรือว่าเราจะใช้โบนมิลดีวะทุกคน เออผมว่าเราใช้บนมิวดีกว่านะ จะได้แบบดอกไม้สีแดงเกิด เอ้ยมีวัว อันนี้สีชมพู อันนี้ก็เก็บขวานไปก่อนครับ แล้วก็เอาทอนมาปัก เก็บไปครับ เอาไว้ปลูกที่บ้านเรา มีไหมนะวิโอ้โห เราไม่มีกระดูกว่ะ ถ้าเรามีกระดูกเราจะได้จับหมา อันนี้คืออะไรอ่ะ creeper โอ้นี่ไงกระดูกอ่ะ อุ้ย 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 อย่าลุมดิ จริงๆก็อย่าลุมดิ อย่าลุมดิครับ ก็อย่าลุมนะอุ้ย เฮ้ยมันยิงอุ้ยจะตายว่ะ ตายว่ะผมจะตายว่ะทุกคน ไปแล้ว เราต้องแก้แค้น นี่ไง นี่ไง อย่ามาแย่มกับพี่น้อง ตกใจหมด อยู่ทำไมตรงนี้นะ อย่ามาทำให้กลัวได้ไหมอย่า เราได้ของมาครบไหมเนี่ย เราตามหาสีแดงกันต่อดีกว่า เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมจะมาจับหมาใช่ไหม ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วจ๊ะ เจ้าหมาน้อย เจ้าไปไหนแล้ว อืม ตอนนี้เรายังไม่เจอสีแดงเลย ไปเราไปหาสีแดงกันดีกว่า เราทำตามภารกิจหลักเรา สีแดง สีแดง เอ้ย อะไรอะ อะไรแดงๆเมื่อกี้ อ๋อ ทอด สีแดงมีไหมนะ สีแดงมีไหมนะ ผมว่าผมใช้บนมิวปลูกดีกว่ามั้ง เดี๋ยวไปขอเดินอีกสักแป๊บนึงนะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวก็จะใช้ บนมิว ปลูกเอาแล้วก็หาสีแดง ถ้าแบบเผื่อเจอหมา เออ ถ้าเจอหมาก็ได้จับหมา เลี้ยงหมากันจะเอาไว้เป็นเพื่อน เจอแต่สีเหลืองว่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร นี่คือแกะ ชูชูไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผมแค่เดินทางผ่านมาทางนี้เฉยๆ มีแกะไหมนะ มีแกะ อู้ นี่ไงหมา เจอหมาแล้ว อู้ สูงเหลือเกิน ลงทางไหนได้เนี่ย ขอดูทางลงหน่อยดิ เฮ้ยทุกคน ไม่มีทางลงให้ผมเลยอะ มันจะลงทางไงเนี่ยนะ เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อย เจ้าไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไง ทางลงที่ดีที่สุด นี่ไง ไม่ต้องหาแล้ว โอ้โห โอ้โห คือจะเยอะไปไหนเนี่ย มาเลยครับ ก็มาอู้ไฟลุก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  อ้าว แล้วมาผมไปไหนอะ มาผม respawn ไปแล้วเหรอ ไม่นะ ไปไหนก่อน ฮัลโหล หมาผมไปไหนเนี่ย เอ้ยผมเผลอแป๊บเดียวเองอะหมาหายเลยอะ แรงไว้นะ เดี๋ยวกินอาหารก่อน เฮ้ยจริงดิ ไปไหนแหละ ไหนลองถือ เผื่อมันวิ่งมาหา โมเอ้ย โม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  เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงวะ โมเอ้ย โมโมโม <laughs> เรียกเหมือนได้ยินอะ ดูสิเหลือกางเกงอันเนี้ย เออ ขวานเราก็ อ๋อ ขวานเรายังอยู่ อันนี้เก็บไปก่อนพายสึ ตัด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  มาแล้ว มาแล้ว อู้มีตัวน้อยมาด้วย มีตัวน้อยมาด้วย ไฟมันโดนไฟลุก โอ้โห มันขี่ลูกมาด้วย เอ้ย มันไม่ได้ขี่ลูก เอ้า มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ๋อ โดนไฟ อ๋อ อ๋อ ไปไหนนะ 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 วาย วายวาย วายวาย ท้าทายครับ เขาเรียกว่าท้าทาย เฮ้ย หมาผมไม่เจออะ เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่า อืม มีโชเวล เอ้ย มีโชเวลด้วย แต่เราจะขุดดินเพื่อต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ย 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 อะไรเขียวๆอยู่ข้างใน นี่ไปละจ้า ไปละจู้ฉันไม่อยู่แล้วจ้า ไปไปไป เอาดินออกมา ไป เอ้ย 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 อ้าว ตก ไม่เซียนครับ ไม่เซียน ไม่เซียนต้องไปเรียนมาใหม่ อุ้ย มันโชว์ปาฏิหาริย์ว่ะทุกคน ไปละ ไม่อยู่ละ มันรู้สึก มันโกรธผมละ ผมไปท้าทายมันไง ไม่เจอจริงๆด้วย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็หาเอา ตอนนี้ผมค่อนข้างเจ็บคอนะ ก็ โอ้โห เป็นไงทุกคน ผมยังไม่ได้รีวิว นี่ เดี๋ยวขอ ผมก็ได้ทำการขยายพันธุ์ Villagers ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ตัว ยี่สิบ เตียง ประมาณนั้น เอาไว้เผื่ออนาคตเดี๋ยวเราทำฟาร์มโกเลม ก็ใครที่มีรู้วิธีทำฟาร์มโกเลมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมลองไปทำในอีกอีกโลกหนึ่งใช่ไหม แล้วมันไม่ค่อยเกิดอะถ้ามีแบบพวก เอ่อคนดูไปดู ไม่ใช่คนดูไปดู ถ้าคนดูแบบไปดูคลิปของใครแล้ว แล้วเขาทำแล้วเป็นของ Bedrock อะเป็นของในมือถืออะแล้วเขาทำได้ตอนนี้นะใครอยากได้แบบล่าสุดอะ ก็สามารถแปะลิงก์ไว้ได้นะครับ หรือไม่ก็แปะชื่อช่องไว้นะครับ เดี๋ยวผม ไปไล่ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไปลองไปทำแล้วมันไม่เกิดอะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ตอนนี้เราก็จะ ผมคิดว่าผมจะทำฟาร์ม monster ก่อน นะครับ ก็เราก็เอา bone meal มาดีกว่าอุ้ยเรามีเยอะอ่ะ มีเยอะอยู่นะ ไปเราจะไปทำตรงไหนดีทำตรงนี้แล้วกันโล่งๆ เอ่อ สีชมพูเหรอไม่อยากได้ เฮ้ยมันยังเดินอยู่ที่เดิมเลยทุกคน มีสีแดงบ้างไหม ไม่มีสีแดงเลย มีแต่สีขาว สีเหลือง เฮ้ยมีสีฟ้ามาด้วย ก็อาจจะมีน้ำมูกนะครับ เพราะว่าไม่สบายครับเป็นไข้หวัด ก็ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ ทุกคนก็อากาศเปลี่ยนแปลงจะหนาวแล้ว ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก jame ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยทำไงดี วาย ไม่เจอเลยอ่ะทุกคน หรือว่ามันเป็นเพราะพื้นที่ด้วยวะเอ้ยนี่ไงผมรู้แล้ว อ้าว ทำไมหรอจะให้เราทำไมหรอ ทำไมเรามาโชว์อันนี้อภินิหารอย่างนี้ล่ะผมรู้แล้ว บีทรูทไงโอ้โหอยู่กับบ้านไม่เห็น ผมนี่ก็เนาะ ป่านนี้คงมีคนดูแบบคอมเมนต์แบบบีทรูทพี่ไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม เพราะว่าต้องใช้หลายอันนี่หว่า เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมเก็บมา หลายอันอยู่นะ นี่ไง เราก็ต้องใช้สองอันโอเค เราก็ได้สีแดงกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราตอนนี้เราขอนอนก่อน ผมจะจามมาทุกคน โอเค เรานอนแล้ว โอ้ติดอะไร ตอนนี้เราก็ได้สีแดงมาแล้วครับผม สีแดง สีแดง เราก็จะต้องใช้ขนแกะ แล้วผมเอาขนแกะไปไหนวะ อันนี้คือสีดำ เอ้ย แต่ผมอยากเอาไปย้อมเตียงอะ ไม่ได้หรอก สีดำเรามีเยอะละ สีแดง ตอนนี้เราต้องใช้สีแดงสองอัน แล้วก็ ทุกคนดูมันสิ มันทำให้ผมหลอนมากๆเลยอะ โอเค เราได้ sleeping bag มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราขาดอะไรอะ เราได้ sleeping bag มาแล้ว เราขาดกล่อง เราก็จะมาคราฟกล่อง มันกระตุกกระตุกว่ะ เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย ได้มากล่องมาแล้ว แล้วขาด อ่า แท้งครับ เป็นแท้งใส่ลาวากับใส่น้ำ อุ๊ย โคตรดีอ่ะ ต้องใช้ทองด้วยเหรอ แรงมาก ไปตอนนี้เราก็ทำจะทำแท้งกันนะ แท้ง แท้ง แท้งสึก แท้งอยู่ไหนนะ ต้องการ เราต้องการกระจกครับ เอ๊ะ นี่ไงกระจก มองไม่เห็น แล้วก็เหล็ก เราต้องการเหล็กด้วย โอเค เราก็จะได้แท้งมา หนึ่ง สองอัน โอเค จะครบละ ต่อไปขาดอะไรอ่ะ ขาดหนัง เราต้องการหนัง โอเค ก็ครบแล้วนี่ ทำไมไม่เห็นขึ้นอ่ะ อ๋อ ขาดทอง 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 ทอง ทอง อู้ ทองเรามีอยู่ครับผม นี่ไงเราเสร็จแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอาทำไง จะวางทำไงวะ เฮ้ยทุกคน มันจะวางทำไงอ่ะ อ๋อ นี่ดรอป เอาวางไม่ได้อีก ทำไมเนี่ย เฮ้ย ทำไม เอ็น พี ซี ผมไปอยู่ตรงนั้นนะ หรือว่ามันพังรั้วผม มันก็ไม่ได้พังรั้วด้วยวะ ทำไมมันวางไม่ได้วะ ฮะ ไม่อาหารกระเป๋า แล้วเราไม่ใช่อยากได้กระเป๋านี้ครับ เราจะอยากได้เป็นกระเป๋าหมูนะ เราต้องการเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูเยอะ เอ่อ หกชิ้นปะ เราก็จะต้องใส่เนื้อหมู กระเป๋าหากระเป๋ากระเป๋าไม่เจอกระเป๋าอยู่นี่ ถอดออกมา แล้ว ไหนวะ โอ้โห ขาดอีกชิ้นหนึ่ง เนื้อหมู เนื้อหมู ฮัลโหล เนื้อหมู อยู่ข้างล่างมีเปล่าวะ ลงไปดูแป๊บนึงนะ โอ้โห มืดตึบ ซอมบี้จะเกิดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอ่ะทุกคน หรือว่าอยู่ในนี้วะ โอ้ย มีชิ้นหนึ่งพอดี โชคดีขนาดนั้น โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ นี่กระเป๋าพริก ฮ่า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  ไม่ใช่กระเป๋าของพริกครับ กระเป๋าผมนี่แหละ เราก็จะใส่แล้ว เราจะวางไงวะ แล้วเราจะใช้กระเป๋ายังไงเนี่ย อันนี้ปะ ไม่ใช่ เราจะใช้กระเป๋าผมยังไงวะ <laughs> มันต้องถอดออกมาวางได้ดิ ผมเคยทำได้อยู่ หรือว่ามันบั๊กเพราะว่าผมลงมอดอันนั้นไปวะ <laughs> มันวางไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปเอามอด carry on ออกแล้วกัน แต่ก็ใส่เท่ๆไป ฮือฮือฮือ ตืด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 เอาเป็นว่าเราภารกิจเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ <coughs> เคลียร์ของเก็บของ โอเคครับผม เอาเคลียร์ของเสร็จแล้ว โอ้ปลูกไว้ตรงนี้หน่อย เราเคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารวบรวมบล็อกนะ ซึ่งผมก็คิดว่าผมอยากจะได้เป็นต้น สีชมพูนะครับ ต้นเชอร์รี่ กับต้นไม้ แล้ว อี พี หน้าผมคิดว่าเราจะได้มาทำฟาร์ม monster กันนะครับ เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ เอาไว้ enchant อะไร โอ้โห นี่ก็มาหลอกหลอนจังเลย ต้นก็ไม่ขาดด้วย ไม่ใช่ต้นไม่ขาด ต้นขาดไปแล้ว บับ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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห ต้องมีน้ำผึ้งแล้วแหละ เฮ้ย ทุกคนดูดิ อืมโอเค แล้วเราก็จะมาแปรรูป โอ้โห ผมคิดว่าท่อนไม้ ที่ไหนได้ผึ้ง เก็บของ เก็บของ โอเค เก็บของเสร็จแล้วเราก็มาแปรรูปนะครับ เพื่อให้ได้ไม้ที่เราต้องการ ดูซิเราได้มาเยอะไหม อันนี้ก็เก็บเป็นต้นกล้าไปนะครับ แล้วเอามาปลูกเพิ่ม ปลูกคืนครับ ไม่ใช่ปลูกเพิ่ม แล้วก็ต้องขออภัยกับที่ผมสื่อด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไหลจริงๆ สำหรับคนที่ไม่โอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ผมจะขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเตรียมกระเป๋ากับเตรียมของแล้ว อี พี หน้า โอ้มันโผล่มาปิดคลิปกันเราด้วย และ อี พี หน้าผมว่าผมจะมาทำฟาร์ม monster นะครับ ผมคิดว่า อี พี หน้าผมน่าจะหายดีแล้วนะ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับการที่ไม่สบายแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย